เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 235 ราวกับได้กลับบ้านเกิด ภายใต้การนำของอาจารย์ผู้ฝึกสอนแต่ละกลุ่ม ผู้เข้ารับการฝึก 99 คนหายรับไปในทะเลทราย ในสนามทดสอบขนาดใหญ่ เหลือเพียงหลี่เหยาและหัวหน้าผู้ฝึกสอนเหมาเฟิงเท่านั้น ต่างฝ่ายต่างจ้องมองตากันไปมา คล้ายมีรังสีฆ่าฟันแตกปะทุอย่างเลือนราง หลี่เหยาขวัญกล้าเทียมฟ้า ภายใต้สายตาสังหารของหัวหน้าผู้ฝึกสอนยังไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย หมายเลข100เหมาเฟิงคำรามก้องในลำคอ ไม่จำเป็นต้องสงสัยว่าเจ้าไฉนไม่มีอาจารย์ผู้ฝึกสอนประจำตัว การแสดงของเจ้าเงอะงะงุ่มง่ามเกินไปมาก ถึงกับสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้แก่ค่ายฝึกฟ้าคำรนของเราทีเดียว ข้าอยู่ในค่ายมานานหลายปีเพียงนี้ ยังไม่เคยพบเห็นคนที่ย่ำแย่เท่ากับเจ้ามาก่อน ถึงกับไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับการฝึกอบรมตามปกติเหมือนกับผู้เข้ารับการฝึกคนอื่นๆด้วยซ้ำ ตอนนี้ข้าผู้เมตตาจะให้เจ้ามีทางเลือกสองประการ ทางเลือกแรกจงรีบไสหัวไปจากที่นี่ไปได้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดี อย่ามาเสียเวลาของทุกคน ทางเลือกที่สองยังคงอยู่ในค่าย เริ่มเรียนรู้จากพื้นฐานที่สุดของพื้นฐาน และระหว่างนั้นข้าจะทรมานเจ้าอย่างไร้มนุษยธรรม ทรมานเจ้าอย่างทารุณ หาเรื่องกลั่นแกล้งเจ้า สร้างความลำบากให้แก่เจ้า ขอเพียงพบเห็นข้อผิดพลาดแม้เพียงเท่าปลายเข็ม ข้าจะทำให้เจ้าทราบว่า สิ่งใดที่เรียกว่ามีชีวิตไม่สู้ตกตาย จัดการกับเจ้าอย่างไร้ปราณีที่สุด ข้าแนะนำว่าเจ้าควรเลือกข้อแรกจะดีกว่า รออยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟัง สักครู่จะมีคนส่งเจ้ากลับบ้าน เจ้าสามารถรับเงินคืน 95% ของค่าเล่าเรียน แต่หากเจ้าไม่เชื่อผีสาง ต้องการร้องดีกับข้า เช่นนั้นก็ตามมา ทั้งหมดนี้เหมาเฟิงกล่าวรวดเดียวจนจบครบถ้วน จากนั้นโดยไม่หันกลับมามองแม้แต่แวบเดียว มันกระโดดขึ้นกระสวยบินรูปโครงกระดูกแล่นออกไปทันทีหลี่เหยาตะลึงลานอยู่ครึ่งค่อนวันรอจนตั้งสติได้ค่อยร่ำไห้ร้องด่าทอในใจ เจ้าผู้นี้มันจะมากเกินไปแล้วมิผิดการแสดงของข้าในตอนแรกนั้นย่ำแย่เกินไป แต่ก็เพียงเพราะข้าไม่เคยจับต้องชุดรบผลึกวิเศษมาก่อนเท่านั้น ก็มิใช่เพราะว่าข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชุดรบผลึกวิเศษหรอกหรือข้าจึงต้องบากหน้ามายังค่ายฝึกฝาคำรนของเจ้า ไม่เช่นนั้น หากข้าเชี่ยวชาญตั้งแต่แรกก็สมัครไปเป็นผู้ฝึกสอนไปแล้ว ดี ยิ่งเจ้าดูถูกข้ามากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งต้องพิสูจน์ให้เจ้าได้ประจักษ์แจ้ง ว่าเจ้าดูผิดซ้ำยังผิดมากด้วย คิดกำจัดข้าไปให้พ้นทางหรือ ไหนเลยจะง่ายดายปานนั้น หลีเหยากัดฟันกรอดลางดีดพุ่งออกไปทันทีเร่งความเร็วถึงขีดสุดไล่ติดตามกระสวยบินโครงกระดูกอย่างเกรี้ยวกราดหลังจากฮอตะบึงอย่างบ้าคลั่งเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงมันถึงกับวิ่งไปกว่า100กิโลเมตรในรวดเดียวในที่สุดค่อยมาหยุดลงในพื้นที่รกร้างกันดารเต็มไปด้วยก้อนหินขรุขระที่มีรูปร่างแปลกประหลาดจำนวนมาก ใต้ภูเขาหินที่โปร่งโล่งมีประตูเหล็กขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านดูเหมือนประตูทางเข้าโกดังกึ่งใต้ดินซึ่งดัดแปลงมาจากถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่เหมาเฟิงเบิกมือวูบค่ายกลยันที่สลักไว้บนประตูเหล็กบานใหญ่พลันทอแสงริบรีตามมาด้วยซุ้มเสียงเสียดสีระคายหูเฟืองกลไกทั้งสองด้านของประตูทำงานพร้อมกันตามด้วยเสียงโซ่เหล็กหนักๆเคลื่อนตัวประตูเหล็กเปิดออกกว้างกลิ่นเหม็นอันรุนแรงที่แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของความตายฟุ้งตลบเข้าปะทะหน้าราวกับกลิ่นอายในสุสานที่ถูกปิดตายมานานก็มิปานเหมาเฟิงหันกลับมามองสีหน้ารังเกียจเหยียดหยามอย่างชัดเจนกล่าวนำเข้าไปในโกดัง หลีเหยาหักห้ามใจตัวเองอย่างสุดความสามารถไม่ให้โถมเข้าไปเตะก้นของคนที่เบื้องหน้าจากนั้นเดินตามเข้าไปด้านในซึ่งเห็นได้ว่าถูกทิ้งร้างไว้เป็นเวลานานทุกแห่งหนปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาโกดังสินค้าแห่งนี้ขนาดไม่ใหญ่โตเท่าใดมองปราดเดียวก็เห็นได้รอบด้านมีเศษซากโลหะที่ดูเหมือนโครงกระดูกผุพังนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายอยู่รอบๆแทบทุกชิ้นเต็มไปด้วยร่องรอยผุกร่อนขึ้นสนิมและรอยแปลกๆแทบทุกรูปแบบ ลีเหยาพินิจพิจารณาอย่างระมัดระวังอยู่เป็นเวลานานก่อนที่จะมองออกว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเศษซากชุดรบผลึกวิเศษทั้งสิ้นทันใดนั้นมันพลันตระหนักว่านี้หาใช่โกดังชุดรบผลึกวิเศษอันใดไม่แต่เป็นสุสานชุดรบผลึกวิเศษเหมาเฟิงเหลือบมองมันพลางกล่าวว่า ในสถานที่แห่งนี้มีชุดรบผลึกวิเศษทั้งสิ้น146ชุดล้วนได้รับความเสียหายร้ายแรงเกินกว่าที่จะซ่อมแซมได้เราได้แต่ถอดแยกผลึกวิเศษและวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินบางส่วนออกไปใช้ส่วนที่เหลือทิ้ง นำมากองรวมกันไว้ที่นี่ ดูเอาเถอะชุดรบผลึกวิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรงด้วยกรดและพิษร้ายของสัตว์อสูรจากนั้นยังถูกทิ้งร้างเป็นเวลาหลายสิบปีส่วนประกอบทั้งหมดแทบจะเป็นสนิมหมดแล้ว พรสวรรค์โดยกำเนิดของเจ้าเลวร้ายเกินไปเจ้าไม่ได้ร่วงรู้อะไรเลยเกี่ยวกับชุดรบผลึกวิเศษหากเจ้ายังอยากเรียนรู้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกาะเจ้าจะต้องเริ่มต้นจากที่นี่ แผ่นหยกนี้บรรจุไว้ด้วยแผนผังโครงสร้าง และคู่มือการบำรุงรักษาชุดรบผลึกวิเศษทั้งหมดในที่นี้ สิ่งที่เจ้าต้องทำคือ ถอดแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมาทำการบำรุงรักษาอย่างละเอียดที่สุด ไม่เว้นแม้แต่ชิ้นส่วนเล็กๆสักชิ้น จากนั้นประกอบกลับคืนดังเดิม รอให้เจ้าดูแลรักษาชุดรบผลึกวิเศษที่ถูกทิ้ง 146 ชุดเหล่านี้ จนไม่เหลือแม้แต่สนิมเล็กๆ บนร่างของพวกมันเมื่อไหร่ข้าจะลองพิจารณาคุณสมบัติของเจ้าดูใหม่ แล้วจะจัดผู้ฝึกสอนให้เจ้าเหมือนกับคนอื่นๆ ได้รับการฝึกอบรมตามปกติ หลีเหยาตกตะลึง นี่คือพื้นฐาน เหมาเฟิงกล่าวอย่างเย็นชา แน่นอนว่านี่คือพื้นฐาน ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเกราะ เจ้าจะต้องเรียนรู้วิธีการซ่อมบำรุงชุดรบผลึกวิเศษอย่างง่าย การฝึกนี้จะช่วยให้เจ้าสามารถเข้าใจโครงสร้างของชุดรบผลึกวิเศษ ตั้งแต่รากฐานเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเจ้า แต่การนำซากชุดรบผลึกวิเศษ 146 ชุด ที่ถูกทิ้งร้างไว้หลายสิบปีมาใช้ฝึกอบรมการซ่อมบำรุง ระดับความยากอาจจะมากเกินไปหน่อย หากเจ้าไม่ไหวก็ให้รีบบอกมา แล้วก็ไสหัวกลับไปได้แล้ว หลีเหยาหลีตาลง ดวงตาทอประกายคมกล้าวาววับ เหมาเฟิงแสยะยิ้มอย่างดุร้าย ถูกต้องตามที่เจ้าเข้าใจ ข้าจงใจสร้างความลำบากให้แก่เจ้าจริงๆ นี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกในการละเล่นที่เรียบง่ายที่สุด ซึ่งข้าตั้งใจคิดขึ้นมาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะ และหลังจากนี้จะยิ่งยากเย็นแสนเข็ญมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าไม่มีทางทนได้อย่างแน่นอน หลีเหยาจับจ้องมองตามัน ถามอย่างจริงจังว่า หากข้าสามารถซ่อมบำรุงรักษาซากชุดรบผลึกวิเศษที่ถูกทิ้งร้างเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ รบคราบสนิมทาน้ำมันมันทีละชิ้นจนสะอาดเอี่ยม ข้าจะได้เรียนรู้ทักษะวิชาควบคุมชุดรบผลึกวิเศษจริงหรือไม่ เหมาเฟิงเค้นเสียงในลำคอ ถือว่าเป็นคำรับปาก ดี เช่นนั้นข้าจะเริ่มลงมือเดี๋ยวนี้ หลีเหยาถลกแขนเสื้อขึ้นสูง ถูมือเข้าหากันโดยไม่กล่าวอะไรอีก เหมาเฟิงเพ่งตามองมันอย่างเย็นชา กล่าวว่า ช่วงนี้เจ้าก็อยู่ที่นี่ไปแล้วกัน หลังจากนี้จะมีคนส่งเครื่องมือและวัตถุดิบสำหรับการบำรุงรักษามาให้เจ้า รวมทั้งอาหารและน้ำดื่มที่เพียงพอให้รับประทานได้1 เดือน รอให้เจ้าบำรุงรักษาชุดรบผลึกวิเศษเหล่านี้ จนสะอาดหมดจดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อไหร่ ก็ค่อยเรียกข้าก็แล้วกัน แน่นอนหากเจ้าทนไม่ไหว และอยากจะร้องขอความเมตตาสามารถติดต่อข้าได้ทันที ไม่มีวัน หลีเหยากล่าวเบาๆ ประเสริฐมากข้าก็หวังว่าเจ้าจะเก่งกาจเหมือนที่ปากว่า กล่าวจบคำเหมาเฟิงก็หยิบอาวุธวิเศษคล้ายเปลือกหอยที่ส่องประกายสองชิ้นออกมาจากกระเป๋ายื่นส่งให้อย่างเฉื่อยชา นอกจากนี้เจ้าต้องติดของวิเศษสองชิ้นนี้ไว้ที่ขมับ หลีเหยารับอาวุธวิเศษแปลกประหลาดสองชิ้นนั้นมาชั่งน้ำหนักในมือ จากนั้นกดเบาๆ ลงที่ข้างขมับ อาวุธวิเศษทั้งสองคล้ายกับกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดซึ่งกันและกันโดยพลัน ติดตึงอย่างแนบแน่น ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าใด ก็ไม่อาจดึงให้หลุดออกจากข้างขมับได้ เพียงชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น มันจู่ๆก็รู้สึกฝาดินหมุนขวาง ร่างกายเสียการทรงตัวทันทีล้มก้นกระแทกกับพื้นแรงๆ หัวหมุนวิงเวียนจนแทบอาเจียนออกมา อาวุธวิเศษนี้เรียกว่า แถบเหล็กทำลายความสมดุล ใช้เพื่อฝึกควบคุมสมดุลการทรงตัวของร่างกายโดยเฉพาะ เหมาเฟิงหัวเราะฮี่ๆอย่างชั่วร้าย ผู้บำเพ็ญตนเรามักจะต้องขี่กระบี่บินหรือต่อสู้บนท้องฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสวมใส่ชุดรบผลึกวิเศษ ความเร็วจะเพิ่มสูงขึ้นมากทำให้การควบคุมสมดุลการทรงตัวยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เช่นเดียวกับเจ้าในตอนที่อยู่ในสนามทดสอบ เมื่อเจ้าสวมชุดรบผลึกวิเศษครั้งแรก บัดเดียวล้มไปทางซ้าย บัดเดียวกลิ้งไปทางขวา แม้ว่าจะเดินให้ตรงทางยังทำไม่ได้ ท้ายที่สุดแม้ว่าเจ้าจะทะลวงไปยังสภาวะเหนือเสียง แต่ก็ไม่อาจควบคุมทิศทางของตัวเองได้ กล่าวถึงที่สุดแล้ว เป็นเพราะเจ้าไม่อาจรักษาสมดุลไว้ได้ มนุษย์เราที่สามารถทรงตัวรักษาสมดุลของร่างกายล้วนขึ้นอยู่กับอวัยวะรูปหลอดครึ่งวงในหูชั้นใน ระหว่างแถบแม่เหล็กทำลายสมดุลสองวงนี้ มีคุณสมบัติทางแม่เหล็กที่ละเอียดอ่อน สามารถรบกวนการทำงานของอวัยวะรูปหลอดครึ่งวงในหูชั้นในของเจ้าทำให้เจ้าไม่อาจทรงตัวได้ก่อกวนสภาวะสมดุลของเจ้าตลอดเวลา เจ้าจะต้องค้นหาจุดสมดุลอันละเอียดลึกซึ้งท่ามกลางความไม่สมดุลสุดขีดที่อาวุธวิเศษช่วยบันดาลขึ้นนี้ ในระหว่างนั้นระบบอวัยวะการทรงตัวในหูชั้นในของเจ้าจะค่อยๆพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ช่วยให้สมดุลร่างกายและการทรงตัวของเจ้าดีขึ้นเป็นลำดับ เตรียมความพร้อมให้เจ้าสำหรับการต่อสู้ในโลกความเร็วสูง เมื่อสวมใส่ชุดรบผลึกวิเศษ ไม่ต้องเสียเวลาดึงออกแล้ว อุปกรณ์เปิดปิดของแถบแม่เหล็กทำลายสมดุลนี้อยู่ในมือข้าเจ้าไม่มีทางดึงออกมาได้เอง กล่าวคือขณะที่เจ้าบำรุงรักษาซากชุดรบผลึกวิเศษเหล่านี้ เจ้าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจควบคุมสมดุลร่างกายได้เลย แม้ว่าอยากจะลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก ว่าอย่างไร เจ้าต้องการยอมแพ้แล้วหรือไม่ หลีเหยาหลับตาหอบหายใจหนักๆ นอนแผ่แขนกลางขากลางอยู่บนพื้น แต่กระทั่งอยู่ในสภาพนี้มันยังรู้สึกราวกับว่ากลายเป็นเการัดที่กำลังถูกคั่วอยู่ในกระทะ ฝาดินหมุนขวางอย่างบ้าคลั่ง หมุน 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 แล้วก็หมุน อาจารย์ผู้ฝึกสอนข้ามีคำถามข้อหนึ่ง หลังจากพยายามปรับตัวเป็นเวลานาน ในที่สุดมันก็ฝืนความสามารถในการกล่าววาจา ใบหน้าซีดขาวไม่มีสีเลือดแม้แต่น้อย สีหน้ายังซีดเซียวจนดูเขียวคล้ำ แต่ดวงตายิ่งลึกและมืดมนน่ากลัวกว่าเดิม ถามมา หากด่าทออาจารย์ผู้สอนจะถูกคัดออกหรือไม่ เด็กอันประเสริฐ ดี ดี นับว่ามีกำลังขวัญกล้าแข็งนัก เอาเถอะ หวังว่าในอีก10 วันครึ่งเดือนนับจากนี้ เจ้าจะยังคงเหิมเกริมได้เหมือนวันนี้ อย่าได้มาร่ำไห้วิงวอนขอให้ข้าส่งเจ้ากลับบ้าน เหมาเฟิงเค้นเสียงอย่างเย็นชา เดินออกจากโกดังสินค้า ปิดประตูตามหลังอย่างดุเดือด เมื่อประตูปิดสนิทลง สีหน้าโกรธแค้นอาฆาตของมันก็หายวับไปทันที แทบไม่อาจทนรอได้ รีบเปิดสมองกลผลึกวิเศษ ติดต่อไปยังนักวางแผนการฝึกอบรมผู้อาวุโส สวีเทียนโหย ผู้เฒ่าสวี เจ้าเด็กน้อยยอมรับการท้าทายแล้ว ตามข้อตกลงของเราตราบใดที่มันสามารถกัดฟันฝืนทนอยู่ในโกดังเก็บซากชุดรบผลึกวิเศษ เป็นเวลา5 วัน ท่านจะออกแบบแผนการฝึกอบรมสำหรับมันโดยเฉพาะ มาเริ่มนับถอยหลังกันเลย ไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ ผู้เฒ่าสวีพยักหน้าตอบอย่างสงบเยือกเย็น ไม่มีปัญหาข้ากำลังเริ่มศึกษาประวัติส่วนตัวของมันโดยละเอียด เพื่อสร้างแผนการฝึกอบรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับมันอย่างพิถีพิถัน แต่มันจะมีโอกาสได้ใช้แผนฝึกอบรมนี้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของมันแล้ว นี่ไม่ใช่ว่าข้าแกล้งสร้างเงื่อนไขให้ยุ่งยากมากมาย เพียงแต่แผนการฝึกอบรมของข้าหนักหน่วงรุนแรงเกินไป แม้แต่ผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีทั่วไปยังไม่อาจทนรับได้ หากไม่มีความมุ่งมั่นอันเข้มแข็งและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเหนือคน ผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีไม่มีวันทนรับได้เป็นอันขาด ดังนั้น5 วัน 5 วันเต็ม ขาดไปแม้วินาทีเดียวก็ไม่ได้ เหมาเฟิงหัวเราะฮ่าฮ่า เด็กผู้นี้มีบางสิ่งที่แตกต่างจากผู้อื่นข้ามั่นใจในตัวมันเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าผู้เฒ่าสวีเพื่อให้เข้าใจตรงกันชัดเจน ข้อตกลงของเราคือทดสอบใจสู้และความมุ่งมั่นของมันเท่านั้น ตราบใดที่มันไม่ล้มเลิกความพยายามก่อน5 วัน แม้ว่าไม่มีชุดรบผลึกวิเศษได้รับการบำรุงรักษาแม้แต่ชุดเดียว ก็ไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ ผู้เฒ่าสวีแย้มยิ้ม นั่นย่อมแน่นอนซากชุดรบผลึกวิเศษที่ถูกทิ้งร้างเป็นเพียงกองขยะที่ผุพัง ในการบำรุงรักษาจะต้องสิ้นเปลืองเวลามากมาย อย่าว่าแต่มันยังใส่แถบแม่เหล็กทำลายสมดุลที่แม้แต่จะยืนยังไม่มั่นคงข้าไหนเลยจะหักใจคิดเล็กคิดน้อยเรื่องจำนวนได้ หากมันสามารถบำรุงรักษาได้สัก8ชุด10ชุดจริงๆข้ายังต้องมองมันใหม่ด้วยซ้ำแต่ข้าว่ามันจะทำได้มากกว่านั้นเหมาเฟิงยิ้มอย่างเฉิดฉันข้ามีลางสังหรณ์ว่าเด็กผู้นี้จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์บางทีมันอาจบำรุงรักษาได้มากกว่ามันชูนิ้ว2นิ้วและหลังจากขบคิดอยู่ชั่วขณะ ก็ยกเพิ่มอีก1นิ้วกล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจังยิ่ง30 ชุด